พามพาม
ได้ ไม่ได้เล็ก
อันนี้ สวัสดีค่ะ
ถ้ำนางฟ้าค่ะ
<laughs> ถ้ำนางฟ้า
พี่พลอยสามคนเดินพร้อมกันยังเข้าได้เลยลูก
โอ้ยเหนื่อยมากเดี๋ยวรีบกันสิ
<laughs>
ไม่ก็บอกว่า
อันนี้เป็นรายการ
ดิฉันบอกว่าไซส์
พยายามอย่าแตะ
พยายามอย่าแตะเด้อ
พยายาม
ไกด์บอกไกด์บอก
เป็นทำให้แบบ
ไกด์
ธรรมชาติมากที่สุด
การเจริญเติบโต
อันนี้คือหินปูนบ่
นี่คิดว่าจะเป็นหินปูนนะ
อันนี้คือถ้ำนางฟ้านะคะ
งามอีเดียว
ก็จะมีนางฟ้าเดินเข้ามา
งามอี สุดยอดเลย แต่ว่าก็มีห้อยคนปีนห้อยหนูบ่
เย็นนะ
ว้าว
ฟ้าคือเม้มหลายแต่ฟ้ากันเม้มหลายแถวอะ
รู้หมดแล้ว
ต้องไขว่ลบแล้วลบอีก เห็นไหมมันจะเป็นประกายเนี่ย
หินงอกหินย้อย
โอ้สุดยอดเลยว่ะ
ประกายอยู่ข้างล่าง
สุดยอด
โอ้ยตาก็ดี
แต่ว่าถ้ำจังใหญ่ตรงนี้ที่เราจะพาไปตอนแรก
อุ้ยเหมือนปั้นเลยเนาะ เหมือนปั้นอยู่อุ้ยน้ำอยู่
ระวังนะ อาจจะมีการรื้อขึ้น
เนี่ยค่ะจะเป็น มีความสวยงาม
งามอีเดียว
เธอก็อย่าเดินมาเร็ว
เออเข้าไปอย่าไปเร็ว
ไม่มีน้ำอยู่เหรอ
ต่อเพิ่นก็ย่างน้ำกรดเนาะ
สวยเลย
ต่อห้อยน้ำมันมีตลอดเนาะมึงนี่
เนี่ยสวย
ใช่มันเป็นน้ำ
เหมือนปั้น
น้ำมันซึมตลอดเลย
เนี่ยเขาบอกว่า
ไม่มีรูปปั้น
ห้ามจับห้ามทำลาย
ห้ามจับ ห้ามจับห้ามทำลาย ไม่ทำนะ เราไม่ทำนะเราไม่ทำ
ระวังลื่นนะ
โอ้หินนางฟ้า ไหนดูไฮไลท์ก่อน
ไหน
ดูไฮไลท์ก่อน อ๋อคือนี่คือนางฟ้า นี่คือนางฟ้า
นี่ไงเห็นตรงนี้ที่นางฟ้า
<laughs> นางฟ้า
นี่ไงอยู่ตรงนี้
โอ้นี่นางฟ้าอยู่ตรงนี้
ถ่ายรูปเลย
สวยมาก
ถ้าไม่มีขึ้นอะไรอยู่ในนี้
พี่ปอย ไม่ผิดหวังจริงๆ
แม่ถ่ายรูปให้หน่อยอยากถ่ายรูปเลย
ไม่ผิดหวังจริงๆ
แบบเร่งด่วน
อันนี้จะเป็น ถ้ำนางฟ้า นางฟ้าเข้าถ้ำ
อันนี้ถ้ำนี้มันมีมามันตั้งแต่เมื่อก่อนแล้ว แต่ว่าคนยังไม่ได้นิยมมา
อ๋ออันนี้
พอทีนี้เขามาสัมปทานเราก็มาสร้างถนนเข้ามา
อ๋อ ครับผม
สร้างซีเมนต์เข้ามาแล้วก็ส่องไฟเข้ามา
โอ
ก็เล้ยเป็นนักท่องเที่ยวที่ผู้สูงอายุเนาะมันก็เลยนิยมมาเพราะว่ามันทางเดินได้
เออ ระวังระวัง ระวังระวังระวังพี่ปอยพี่ปอยช่องนี้แคบเลย
ทำไมแคบจังเลย
แคบแคบ ระวัง
ได้ไหมแม่
ได้อยู่ได้อยู่
บันไดขึ้นโอ้ย ได้อยู่
ได้อยู่แต่ว่าไม่ได้
<laughs> คุ้มมาก
มันอาจจะได้ถอดเสื้อนี่แหละไม่ไหวแล้ว
ห่อน บันไดลงนะพี่ปอย
แม่
หัวนะคะหัว
มันลื่นอยู่นะ แอบลื่นอยู่
ช่องนี้แคบมาก นี่ ช่องนี้แคบมาก พี่ปอย ระวังตรงนี้ด้วย
แม่
แคบแคบ
มี
ระวังด้วยนะ
ปอยได้ไหม
อ่ะดูพี่ปอยด้วย
แม่ได้ไหม
ได้ไหม
โอ้ยเดี๋ยวนะ
มา
ได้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 
ไป
ได้ครับผมได้ครับผม
เอ อ
แหมมาแล้วต้องได้
ว้าว
อันนี้คือทำอะไร
จะเวียน ยาดมอยู่ไหนอ่ะ
ล่าสุดได้ถอดเสื้อ
ไปลุยต่อ ลุยต่อ ในอีกเดือนไหน
10 คันมาเลยเดือนหน้า
<laughs> โอเค
จองตั๋วรถไฟให้ได้ก่อน
ต่อมันสิยากกับจองตั๋วรถไฟบ่
อุ้ยแรงมาก
ได้สิ ได้สิเพื่อน
ไม่มีใครถ่ายรูปแต่ว่ามีคนถ่ายวิดีโออยู่
<laughs> เก็บทุกช็อต
ไม่เยอะมาก
แล้วก็ไปตัดไง
เพราะว่า
1 TB ไปเลยแม่
เพราะถ้าเกิดว่าโพสต์แล้วคือลบโพสต์แล้วคือลบ
แม่แต่ว่ามันจะมีทางออกแคบๆอีกที่หนึงนะ
ดูสิดูสิ ความสวย
ตรงนี้ก็แอบแคบอยู่
ปะการังสวยมาก
พี่ปอยเข้าได้ไหมวะ
พี่ปอย
ได้อยู่
ตรงเนี้ยอาจจะเลื่อนนะ ตรงนี้อาจจะเลื่อนนะ
โอเค
กระเป๋าไหม
หรือว่าจะเป็นปลา
โอ้
ได้อยู่แม่ได้ไหมเอา
ใครช่วยพิสูจน์
สัมภาระมาก่อน
ได้ไหมดูหน่อยดูไปดูไปหน่อย
พิสูจน์ อาจิ
ได้อยู่
ใครช่วยพิสูจน์รักแท้
ขนาดพกยามาเตรียมมีทุกอย่าง
อันนี้ช่องแคบ
ยาแก้วิน
ช่องแคบมาก แคบมากมาก
โอ้เลิศ
มียาความดันไหม
นี่คนมันสูงเนี่ย
กูซักซักกูถือว่ายางกูผัวเมียกูนี่
เศร้าหรอ เศร้าแล้วหรอ
เราเรื่องจริงของ
อันนี้ออกสู่ธรรมชาติแล้ว เราทะลุเขาเมื่อกี้เขาทะลุเขามันบ่
แมน เป็นท่า ตรงไปเลยตรงไปเรื่อยๆเลยประมาณ100 เมตร
มีถากบ่นี่
น่าจะมีทุกอย่างที่นี่
ถากไปถึงคือยังปิงไหม
เขาไม่ให้ออกใช่ไหมเขากั้นไว้น่ะ
จะออกไปไหนก่อน
ไปเก็บเห็ด
เขาจะจับนะ
ห้ามออกนอกเส้นทางเด็ดขาด ห้ามออกนอกเส้นทางเด็ดขาด
กรุณาตรงไป
อ่ะโอเคต้องอาศัยเพิ่น ถ้าเกิดว่า ถ่ายวิดีโอเนี่ยคือมันจะได้เห็นทุกซอกทุกมุม ผู้ที่อยากเบิ้งกับไปลี่เอา
โอ้พี่ปอยออกกำลังกายทุกวันจ้า พี่ปอย อันนี้แค่เบเบมากถ้าเปรียบเทียบกับพรุ่งนี้คือ
พรุ่งนี้ต้องเตรียมร่างกายใช่ไหม
เตรียมร่างกายเลย
โอ้
เป็นที่สุด
เดี๋ยวเย็นนี้ต้องไปวิ่ง
มีเวลาวิ่งไหม
มีเวลาวิ่ง ว้าว
เสียงเขาเล่น zipline หรือเปล่า
zipline คือยังอ้อยหนสลิงอ่ะ อ๋อนี่ไง เห็นปะ นี่
เราโหนมาตั้งแต่โน่นเลยเหรอ
ใช่ เราได้ทำทุกเส้นทั้งหมดมี8เส้นเราจะทำทั้งหมด
อ๋อคือที่เขา เสียบัตรเขามา
แน่น
คือเล่นได้เหมือนได้นี่
แน่นโดย
โดยแค่น้อย
เด็กนะ
เอาออกมาหูเก่าวะนี่
แมนออกมาที่เปล่า พี่ปอยมันจะเป็นสะพานเชือกพี่ปอยข้ามได้
อันนี้ จะเป็นด่าน ลอดถ้ำ แล้วก็ทำสำเร็จแล้ว เดี๋ยวต่อไป เราจะไปดูกันว่า เราจะไปด่านอะไรนะครับ เดี๋ยวไกด์จะพาไป เบาเด้อเบาเด้อเบาเด้อ
มันเห็นแตกเราเลยมัน
แม่ได้อยู่ พี่อยู่ไปซี่เร็ว
พี่ปอย ต้องดูพี่ปอยด้วย โอเคบ๊ายบาย